คุณพ่อคุณแม่บริจาคร่างกายให้โรงพยาบาล และท่านเสียชีวิตลง เรานำร่างกายท่านไปทำบุญไปอุทิศให้ท่าน แต่ไม่มีการจัดงานศพใดๆทั้งสิ้น คุณพ่อคุณแม่สามารถไปสู่สุคติได้ใช่ไหมคะ
สุคติหรือทุคติไม่ได้เกิดจากการจัดงานศพ เพราะว่า จิตดับเรียกว่าตายจากร่างนี้หรือไม่สามารถอยู่ในร่างนี้แล้วแล้วจุติจิตเนี่ยดับจากร่างนี้ การเกิดใหม่ปรากฏขึ้นทันที การจัดงานศพเป็นการจัดทีหลัง ฉะนั้นการเกิดขึ้นนั้นเกิดแล้วเกิดแล้วเนี่ยการจัดงานศพไม่ได้เปลี่ยนแปลง ผลลัพธ์ที่ไปสู่การ เรียกว่าอุปติปฏิสนธิและอุปติใหม่เพราะว่านั่นคือการสำเร็จรูปการเกิดในภพชาติใหม่เรียบร้อยแล้ว ส่วนการจัดงานใดก็ตามที่งานศพที่เราทำเนี่ยถ้าหากว่าการจัดนั้นตั้งอยู่ในส่วนของทักษิณาทานกิจกิจของการทำบุญอุทิศส่วนกุศลเป็นทักษิณาทานเนี่ย แล้วอุทิศไปให้กับผู้ตายเนี่ยผู้ตายสามารถรับบุญได้ในภพภูมิของเขา ก็คือไปเพิ่มพูนสถานะ ความเป็นอยู่ในชีวิตหลังความตายนั้นจากบุญกุศลที่เราทำอันเนี้ยไปเพิ่มบุญบุญกุศลให้กับเขาได้ แต่การที่จะทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงภพชาติมันจะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ตอนก่อนใกล้ตายเนี่ย โดยการจิตหน่วงเหนี่ยวถึงกุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งดับปุ๊บกุศลนั้นนำเกิดปฏิสนธิและอุปติคืออุบัติขึ้นในภพภูมิด้วยกุศลนั้น อันนั้นน่ะคือการเปลี่ยนภพภูมิในทางที่ดี